โอเคนะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า ทำยังไงให้คลิปคุณภาพต่ำนะครับนะ โอเคนะก่อนที่จะทำให้คลิปคุณภาพต่ำนะ วันนี้หลักๆก็คือ เราจะแบบทำให้ยังไงก็ได้ให้คลิปคุณภาพต่ำที่สุดอะให้ทำแบบคุณภาพต่ำที่เราจะทำได้นะคือคลิปนี้เนี่ยหน้าปกจะไม่เห็นนะครับนะเพราะว่าเราจะไม่ตัดต่อหน้าปกเลยนะครับนะก็นั่นแหละนะครับนะอ๋อหน้าปกเราจะไม่มีเลยนะครับนะเอามาทำไมหน้าปกไร้สาระท่านผู้ชมขอแค่คอนเทนต์ในคลิปก็สนุกแล้วเด้อไม่ต้องดึงรอดนะไม่ต้องดึงดูหน้าปกแล้วนะขนาดหน้าปกมิสเตอร์บีเนี่ยยังน่าดึงดูแต่ผมไม่เข้าไปเลยนะผมขี้เกียจดูไงนะท่านผู้ชมมันไม่เกี่ยวกับหน้าปกนะครับนะมันเกี่ยวกับคอนเทนต์ในช่อง ก็ดีครับแล้วเราจะมาทำยังไงก็ได้นะแบบ คลิปคุณภาพต่ำต่ำต่ำอะต่ำโคตรไม่มีการตัดต่อเลยนะโอเคไปเริ่มทำกันเลย ก่อนอื่นเราต้องทำเสียงให้แบบพูดงงๆใช่ไหมทำเสียงให้ก้องๆแล้วก็ทำเสียงให้มีอะไรแทรกนะครับนะ เอานะครับนะวันนี้จะมาเล่นเกมนะครับนะ วันนี้จะเป็นเกมอะไรดีเล่นเกมเอาไปดีวอลแล้วกันนะโอเคเข้าไปเลยนะครับนะโอ้ เล่นเกมนะครับนะโอ้โอ้โอ้เล่นเกมเลยนะครับนะโอ้ my god